สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า เป้าหมายของคนทำเกษตรโดยทั่วๆไปแล้ว เรามักจะมีเป้าหมายอยู่ที่ผลผลิตในการเกษตร เราต้องการผลผลิตได้ในจำนวนที่มาก เราต้องการผลผลิตที่ออกมาแล้วขายได้ราคาที่ดี นั่นคือเป้าหมายสำคัญของทุกคนในการทำเกษตร ซึ่งทุกคนจะคิดแบบเดียวกัน แต่ ไอ้เป้าหมายของเราเนี่ย มันจะไม่ได้ ทั้ง 100% บางครั้งก็ดีเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ บางครั้งมันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้ ตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ผลผลิตทางการเกษตร หรือราคาทางการเกษตรเนี่ยมันมีมากมาย ผลไม้ที่เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยบางครั้งถ้าเราออกมาตรงกับคนอื่น ออกมาจำนวนเยอะๆต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกมันเหมือนคนอื่น มันก็ทำให้ราคามันถูก ขายแล้วก็ไม่ได้ราคาบางครั้งขายแล้วได้แค่เท่าทุน หรือท้อกับการขายบางทีไม่เก็บไปขายเลยก็มีในบางพืชบางชนิด ตัวแปรอีก หลายๆตัวที่ จะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือว่าสภาพดินฟ้าอากาศ ฝนแล้งน้ำท่วม สภาพอากาศที่หนาวเกินไปเย็นเกินไป สภาพอากาศที่ร้อนจัด มันก็ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยออกมาได้ ไม่ได้เต็มจำนวนที่เราคาดหวังเอาไว้ เพราะนั้นตัวแปรสำคัญพวกนี้มันนอกจากสภาพ ทางเศรษฐกิจสภาพของ demand supply ทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่อง ดินฟ้าอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเกษตรแล้วให้ได้กำไรเนี่ย เราต้อง คำนึงถึงว่าต้นทุนที่ต้นไม้ที่เอามาปลูกเนี่ยมันมีต้นทุนมากแค่ไหน เพราะว่าเราอยู่บนความไม่แน่นอน ถ้าเราลงทุนแบบทุ่มเต็มกำลัง ผลไม้ชนิดนั้นพืชชนิดนั้นมันต้องการการดูแลการใส่ปุ๋ยการฉีดยาฆ่าแมลงในจำนวนที่มากนั่นคือการลงทุนที่มาก มันก็ทำให้เรา มีต้นทุนที่สูงพอมีต้นทุนที่สูงเนี่ยไอ้ผลผลิตที่จะมากหรือจะน้อยราคาจะดีหรือราคาจะไม่ดีเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่ไม่แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้า เกิดเราลงทุนไปเยอะแล้วผลผลิตมันราคาไม่ดีผลผลิตมันออกมาน้อยเนี่ยมันจะทำให้เราขาดทุนได้ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจนะครับผมว่าการทำเกษตรเนี่ย มันมีตัวแปรหลายปัจจัยมาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาผลผลิตทางการเกษตรมีรายได้จากการขายผลผลิตทางการเกษตรให้มันได้เงินจำนวนที่มากเนี่ยมันจึงเป็นความไม่แน่นอนนี่คือหลุมพรางของการทำเกษตร ทุกคนเข้าใจว่าต้องดูแลให้มันอย่างดี บำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยบำรุงสารเคมีฆ่าแมลงฮอร์โมนทุกชนิดเพื่อให้มันได้ผลผลิต ให้ได้มากๆมันถึงจะขายเงินได้เงินเยอะๆแต่จริงๆแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยความไม่แน่นอนเรื่องพวกนี้มันมีเกิดขึ้นตลอดในฤดูการผลิตของพืชแต่ละชนิดเพราะนั้นเราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยเพราะนั้นการจะเลือกต้นไม้เราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่มันมีต้นทุนน้อยถ้าเราเลือกต้นไม้ที่มันมีต้นทุนเยอะเนี่ยมันจึงมีความเสี่ยง และ หลายๆคน ก็ตกอยู่ในความเสี่ยง เราจะมองได้ว่าการที่เขาปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกข้าวเนี่ยต้นทุนมันสูงมากต่อไร่เนี่ยนะครับผม 5,000 กว่าบาทต่อไร่ ขายไปเนี่ยนะครับผมได้กำไรไร่ละ ผลผลิตออกมาได้กำไรประมาณ 1,000 2,000 ทุกคนก็ยังทำอย่างนี้กันอยู่ทุกปี ทุกครั้งไป คนที่รวยจากการทำเกษตรนะครับผมไม่ใช่คนทำเกษตรเพื่อนๆจะมองดูว่า เกษตรกรเนี่ยนะครับผมหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมีความภาคภูมิใจในเรื่อง ส่งข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกส่งทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่จริงๆแล้วเกษตรกรไม่ได้รวยนะครับผม เกษตรกรไม่ได้รับผลประโยชน์จากนี้เลยคนที่ได้รับผลประโยชน์คือคนที่ทำมาหากินกับเกษตรกร ใครบ้างที่ทำมาหากินเกษตรกรคือคนที่ รับซื้อผลผลิตแล้วคนที่ขาย ปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรปัจจัยการผลิตมันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง คนที่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตร คือคนที่รวยจากการทำเกษตรแต่คนที่จนอยู่คนเดียวก็คือ คนปลูก นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงของเกษตรกรเมืองไทยขอให้ทุกคนเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับผมเราเป็นแบบนี้มาช้านานแล้ว เราเสียเปรียบถูกเอาเปรียบ จากคนที่อยู่รอบตัวเรา แทบทุกคนเลย ไอคนที่พูดถึงเนี่ยพ่อค้าปุ๋ย พ่อค้าเมล็ดพันธุ์ พ่อค้าขายสารเคมีฆ่าแมลงคนรับซื้อข้าวคนรับซื้อข้าวโพดคนรับซื้ออ้อยเอาไปทำน้ำตาลเอาไปทำอาหารสัตว์ ทุกคนพวกนี้รวยหมด แต่คนที่จนคือเกษตรกรจนอย่างเดียวไม่พอนะครับผมจนแล้วเป็นหนี้ด้วย ชีวิตติดลบในทุกๆปี นี่คือเรื่องราวแห่งความเป็นจริงของการเป็นเกษตรกร ดังนั้นการทำเกษตรในยุคใหม่ๆนะครับผมถ้าทุกคนเข้าใจแล้วอยากจะ ทุ่มตัวเองลงมาในการทำเกษตรเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจวงจรอุบาทนี้ด้วยนะครับผมมองว่ามันเป็นวงจรอุบาทเพราะว่าเราเห็นกันอยู่แต่ไม่มีใครแก้ไขให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปาก <coughs> ดังนั้นนะครับผม เราต้องเริ่มจากตัวเองนะครับผมทำเกษตรนะครับผม ให้เลือกต้นไม้ที่มันใช้ต้นทุนน้อย พืชเชิงเดี่ยวที่เขาโฆษณาที่เขา หลอกลวงให้เราทำมาทั้งชีวิตเนี่ย เลิกทำได้แล้วนะครับผมเลิกทำได้แล้วเลิกปลูกข้าวเลิกปลูกอ้อยเลิกปลูกมันเลิกปลูกยางพารา ปลูกพืชชนิดเดียวในจำนวนพื้นที่เยอะๆเนี่ยเลิกทำแบบนี้นะครับผมเพราะว่านั่นคือหลุมพรางของคนทำเกษตรนะครับผมหลุมพรางในวงการเกษตรเลยนะครับผม เราต้องหันมาปลูกพืชผสมผสาน ปลูกพืชหลายๆอย่างในแปลงเดียวกันนะครับผมปลูกฝรั่งปลูกน้อยนา ปลูกส้มปลูกมังคุดปลูกเงาะอะไรก็แล้วแต่ที่พื้นที่เรามีอากาศให้เราได้ปลูก เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา และมันดูแลง่าย คำว่าดูแลง่ายเนี่ยมันก็คือคำว่าต้นทุนนั่นแหละเพราะถ้าเราดูแลง่ายเนี่ยมันจะใช้ต้นทุนไม่เยอะ ต้นไม้ที่เราปลูกมันใช้ปุ๋ยไม่เยอะใช้น้ำไม่เยอะมันต้านทานต่อโรคไม่ค่อยมีโรคและแมลง นั่นก็คือต้นทุน อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่เข้าใจของคนทำเกษตรเชิงเดี่ยวก็คือว่าเครื่องจักรเครื่องมือในการทำเกษตร เราจะเห็นว่า คนทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย มีรถไถกันทุกบ้านเพื่อเอาไว้ไถเอาไว้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงในการทำเกษตรมีรถไถอย่างเดียวแล้วยังทำไม่ได้ด้วยนะครับผมต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงพวกผานสามผานพวง เครื่องหยอดเครื่องตีดินโรตารี่ หลายๆอย่างนะครับผมคือ มีเทรลเลอร์สำหรับลากผลผลิตที่จะออกมานะครับ นี่คือต้นทุนที่แพงมากนะครับผมราคารถไถคันหนึ่งเนี่ยหลายแสนบาทหรือ เป็นล้านบาทนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเกษตรกรเนี่ย ราคาหลักล้านนะครับผมแต่เอามาใช้กับ พืชที่เราต้องการแค่กำไรไร่ละ 1,000 นะครับ อุปกรณ์รถไถเนี่ยนะครับผมราคาหลักล้านแต่เราเอามาใช้กับ ผลผลิตที่เราจะได้มาไร่ละไม่เกิน 1,000 บาท 2,000 บาทนะครับผมนี่คือเรื่องจริงนะครับนี่คือเรื่องจริงเลยที่คนทำเกษตรต้องเจอปัญหากันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกษตรนะครับผมเราต้องมีรายได้หลายๆทางไม่ใช่ว่าปลูกฝรั่งอย่างที่ผมเห็นอยู่เนี่ยปลูกฝรั่งโอ้โหมันดกเต็มต้นเลยโอ้โหถุงห่อขาวเต็มไปหมดเลยน่าจะได้เงินเยอะจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผมมันอยู่ที่ว่า ไอ้ผลผลิตฝรั่งช่วง1 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่มันจะออกเนี่ย มันมีจำนวนเยอะหรือเปล่า ราคามันจะดีหรือเปล่านะครับ นี่คือปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องมี อะไรครับผมมีรายได้หลายๆทางจากต้นไม้ที่เราปลูกฝรั่งที่เราปลูกเนี่ยนอกจากขายผลมาแล้วเนี่ย เราทำอะไรให้มันได้เงินมากกว่าการขายผลอีก การเพิ่มความหลากหลายในการช่องทางหารายได้ของคนทำเกษตรเนี่ย ต้องก้าวให้ถึงนะครับผมจุดที่มาทำกิ่งพันธุ์ให้ได้นะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยต้นฝรั่งนะครับผมคว้านกิ่งเอาไว้นะครับผมเนี่ย คว้านกิ่งเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะตอนกิ่งนะครับผมฝรั่งต้นนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือ นะครับพันธุ์หงเป่าสือ ซึ่งขายกิ่งหนึ่งเนี่ย ราคาเกิน70บาทนะครับผมอาจจะขาย70บาท100บาทนะครับผม เราก็ต้องแยก ต้นไหนที่เราทำผล นะครับต้นไหนที่เราทำกิ่งก็แยกกันออกให้ชัดเจนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ มีทั้งขายผลได้ และก็ยังขายกิ่งพันธุ์ได้อีกนะครับผมนี่คือช่องทางในการที่จะลดความเสี่ยงในการทำเกษตรเพราะว่าผลผลิตอย่างเดียวนะครับผมมันมีความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนนี่แหละ ที่ทำให้เราประสบปัญหาทำเกษตรแล้วขาดทุนกัน นะครับ ดังนั้นการขยายช่องทางการเพิ่มรายได้เนี่ยนะครับผม การขายกิ่งพันธุ์เนี่ยมันเป็น รายได้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมดังนั้นเราควรจะลดความเสี่ยงเพิ่มช่องทางการหารายได้ให้มันหลากหลายนะครับ ต้นไม้หลายๆต้นนะครับผมถ้าเรา ทำกิ่งพันธุ์ขายเนี่ยมันไม่บูดไม่เสียไม่เน่านะครับผมอย่างผลฝรั่งเนี่ย ถ้าเราขายผลฝรั่งนะครับผมขายไม่หมด หรือขายไม่ดีเนี่ยแล้วมันเหลือเนี่ย ผลผลิตมันเน่านะครับผมแต่การทำกิ่งพันธุ์เนี่ย มันไม่เน่าไม่บูดไม่เสียนะครับผม เราเก็บเอาไว้ยิ่งจำนวน นานขึ้น ต้นมันมีอายุมากขึ้นกิ่งพันธุ์ที่มันมีอายุมากขึ้นเนี่ยมันยิ่งมีความแข็งแรงและราคายิ่งเพิ่มต้นมันยิ่งโตขึ้นแข็งแรงขึ้นราคามันยิ่งเพิ่มเพราะฉะนั้นมันไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะครับผมมันเป็นการต่อยอดซึ่งไม่มีอะไรเสียเลยนะครับผมมีแต่ได้กับได้เพราะนั้น นอกจากขายผลผลิตแล้วเนี่ยเราควรจะเพิ่มช่องทางการหารายได้ด้วยการแปรรูปในช่วงที่ผลผลิตมันตกต่ำ และ ทำกิ่งพันธุ์ต่อยอดออกมาขายเพื่อเพิ่มรายได้เพิ่มความหลากหลายของการทำเกษตร การแปรรูปเป็น อีกแนวทางหนึ่งซึ่งจะทำให้เรา ได้ผลผลิตในราคาที่ดีช่วงนี้หน่อไม้ราคามันถูกครับผมราคาเนี่ย10 บาทแทบจะขายไม่ได้นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ฝนมันชุกหน่อไม้มันจะออกดีมากนะครับผมก็เลยเอาหน่อไม้ที่ตัดมาแล้วเนี่ยไม่เอาไปขายสดๆนะครับผมมาแปรรูปทำหน่อไม้ดองก็ทำเก็บเอาไว้เยอะเลยนะครับผม เพื่อที่จะเอาไว้ขายในช่วงที่มันไม่มีหน่อไม้นะครับผมก็คือช่วงตั้งแต่เดือนกุมหลังเดือนกุมภาไปนะครับผมราคาหน่อไม้มันจะมีราคาแพงเพราะนั้นการแปรรูปเก็บเอาไว้ถนอมอาหารเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็คือการต่อยอดเพื่อให้ได้เพื่อให้เราขายผลผลิตได้ในราคาที่ดี กล่าวโดยสรุปนะครับผมเราอย่าไปมุ่งหวังเกี่ยวกับรายได้ ซึ่งจะได้จากผลผลิตในการเก็บดอกเก็บผลเพื่อเอาไปขายอย่างเดียวนะครับผมให้เรามาต่อยอดแปรรูป การทำเกษตรนะครับผมแล้วก็ ทำกิ่งพันธุ์ออกมาขายนะครับผม เพราะว่าช่องทางนี้มันจะเป็นรายได้ที่ช่วยให้เราลดความเสี่ยงในการทำเกษตรนะครับผมผลผลิตไม่ดีเราก็ยังมี กิ่งพันธุ์มาขาย เพื่อที่จะได้เอามา อุดช่องว่างในรายได้ที่หายไปจากการขายผลผลิต ในช่วงที่สภาพอากาศมันไม่ดี หรือผลผลิตมาราคาตกต่ำเราได้ผลผลิตน้อยหรือแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ยังมีรายได้ที่จะมาจุนเจือในทางอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น การทำเกษตรมันก็เหมือนกับการทำอาชีพอื่นๆนะครับผม ถ้าเรามีรายได้จากการเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย นะครับรับเงินเดือนรับราชการ ทำงานบริษัทเอกชนเนี่ยเราก็มีรายได้แค่ทางเดียว ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดเราถูกไล่ออกจากงาน เราถูกปลดออกจากงานเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ขาดรายได้ที่จะมาใช้จ่ายในการดูแลครอบครัว เพราะฉะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงเราก็เลยต้องมี ช่องทางในการหารายได้ที่หลากหลาย นะครับ การที่เราจะเป็นมนุษย์เกษตรนอกกรอบเนี่ย ผมเข้าใจอยู่นะครับผมว่าทุกคนไม่กล้าจะเดินออกนอกกรอบ เหตุผลที่เราอยู่กันในกรอบเนี่ยไม่กล้าเดินออกมานอกกรอบ เป็นเพราะว่าระบบการศึกษาในบ้านเรานะครับผมการอยู่ในโรงเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันสอนเรา อย่างเดียวคือให้เชื่อฟังและทำตาม เราจึงไม่กล้าที่จะเดินออกมานอกกรอบ เราไม่ค่อยเห็นคนที่จะไม่ส่งลูกไปเรียนหนังสือ ทุกคนอยากให้ลูกไปเรียนหนังสือ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรโมเดลของการใช้ชีวิต ที่เราทำกันอยู่ทุกวัน ที่เราทำมาทุกยุคทุกสมัย เรียนให้สูงทำงานให้ได้เงินเดือนเยอะๆเพื่อที่จะได้มีรายได้ที่ดี มีชีวิตการงานที่ดี เราจะบอกว่าให้เรียนแค่ม.3 ม.6 เหอะแล้วมาหาสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วทำมันให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ค่อยมีคนคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้น เกษตรนะครับผมต้องคิดอะไรที่มันนอกกรอบ ต้องทำอะไรที่ไม่อยู่ในกระแส และการทำเกษตรไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะขายผลผลิต อย่างเพียงอย่างเดียวนะครับผมการต่อยอดแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเกษตร หรือการทำกิ่งพันธุ์เนี่ยมันคือช่องทางที่จะทำให้เรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับคนที่คิดจะมาทำเกษตรนะครับผมอย่ามองเป้าหมายเพียงแค่เป้าหมายอย่างเดียว ให้มีความหลากหลายในการทำเกษตร และ มีไอเดีย ที่จะต่อยอดให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ